สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องเจียไร้สายนะครับของดองเชงนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเจียไร้สาย 20 โวลต์ครับรุ่น DSM นะครับ 04-100 นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับผมแล้วก็สามารถปรับระดับความแรงได้ถึง 3 ระดับนะครับ ความแรงระดับที่1นะครับจะอยู่ที่ 4,000 รอบนะครับผมตัวที่ 2 จะอยู่ที่ 6,000 รอบนะครับแล้วก็ตัวที่ 3 จะอยู่ที่ 9,000 รอบนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะมีระบบ kickback นะครับก็คือเวลาใช้งานเกิดเครื่อง overload หรือว่าหลุดมือนะครับตัวเครื่องก็จะดับเองนะครับผมตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานเจียนะครับงานขัดหรือว่างานตัดทั่วไปสำหรับช่างนะครับผู้รับเหมาหรือว่าใช้งานหนักๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการสาธิตนะครับผม คือเวลาเกิดการสะบัดนะครับตัวเครื่องก็จะหยุดอัตโนมัติเลยนะครับโดยเราที่ไม่ต้องปิดสวิตช์เลยนะครับผม ทดสอบอีกรอบนึงนะครับ ครับเดี๋ยวมา test ในส่วนของการตัดมั้งนะครับผม